มันทำให้ฉันเสียเวลายังมาปากดีอีกเหรอ คอยดูนะ ฉันจะเรียกร้องค่าเสียหายพวกแกให้หมดตัวเลย
เออผมว่าอย่ามีเรื่องกันดีกว่าครับ ยังไงพวกเราก็รับผิดชอบให้คุณทั้งหมดอยู่แล้วครับ
หยุดอย่ามาสะเอะ แกเก็บปากไว้เรียกวินกระจอกกระจอกมารับแกเถอะ
นี่คุณ มันจะเกินไปแล้วนะครับ พวกเราคุยกับคุณอย่างสุภาพ แต่ทำไมคุณ
ทำไม คนอย่างฉันเนี่ย จะคุยดีๆกับคนที่ดูดีเท่านั้นแหละ ไอ้พวกหาเช้ากินค่ำแบบเนี้ยเนี่ยเหรอ ใครอยากจะลดตัวไปคุยด้วย
คุณเฟิร์สเป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย แล้วทำไมวันนี้แต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ
อ๋อ พอดีวันนี้มันหยุดเฟิร์สอะค่ะ เฟิร์สก็เลยอยากจะ relax นิดหน่อย
อืมเหรอคะ คุณเฟิร์สเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ แค่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย บอกคุณพ่อนะคะ
โอ้ยตายแล้วคุณเฟิร์ส ถ้าท่านเจ้าสัวรู้เนี่ยดุตายเลยค่ะ เออคุณชม สวัสดีค่ะ วันนี้มีมีนัดเซ็นสัญญาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออดิฉันขอโทษแทนคุณเฟิร์สด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณชมเสียเวลา
พี่พึ่งคะ งั้นเดี๋ยวช่วยดูแลค่าเสียหายให้เขาด้วยนะคะ
เออคุณเฟิร์สคะ คุณเฟิร์สรีบไปเปลี่ยนชุดเถอะค่ะ คุณท่านน่ะโทรมาสั่งว่าให้คุณเฟิร์สเซ็นสัญญาแทนคุณท่านด้วย พอดีว่าคุณท่านติดประชุมด่วนนะคะ
ไม่ต้องเซ็นแล้วค่ะ เดี๋ยวเฟิร์สคุยกับคุณพ่อเอง ที่